อ่าสวัสดีครับนิวคลองเจ็ดนะครับ ก็นี่นะครับเหรียญ อันนี้คือเหรียญรุ่นสามนะครับกรรมการไข่นะเหรียญรุ่นสามกรรมการไข่นะครับเป็นพิมพ์เดียวของเหรียญรุ่นสามนะครับ ที่เป็นเหรียญไข่นะครับอ่าแต่พิมพ์นี้ก็มีเป็นเหรียญเสมานะครับเสมากรรมการเหมือนกันนะครับ คือพระองค์นี้นะครับผมต้องขอเกริ่นก่อนว่าตอนแรกอะผมเขาตีเหมารวมมา สามสี่ องค์เนี่ยตีมา สามหมื่น กว่าบาทมั้งครับผมกะไปถึงเนี่ยผมจะไม่ต่อสักบาทเลย เพราะว่าพระกรรมการเนี่ยองค์เนี้ย ในรูปถ่ายโคตรดีเลยนะครับผมก็กล่าวว่ากรรมการเนี่ยยังไงขายหลุดทุนแน่อันอื่นเป็นช้ำๆสึกๆนะครับ กรรมการถ้าสวยๆต้องมีประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพระองค์นี้พอไปถึงองค์จริงปั๊บอะพระเขาล้างมานะครับเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมซูมกล้องออกก่อนปึ๊บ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  อ่าดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพระเขาล้างมาครับโคตรเสียดายเลยครับ ซูมออกมากกว่านี้วะ อ่าดูนะครับดูนะครับ เนี่ยพระเขาล้างมาเห็นรอยแปรงนะครับตรงศีรษะเนี่ย แล้วพระเนี่ยผิวเห็นไหมครับเนี่ยพระล้างจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ผิวจะซีดๆอย่างเงี้ยนะครับผิวจะซีดๆเนี่ย อ่าผิวจะซีดๆนะ ความคมชัดก็จะหายไป แล้วทำให้พระเนี่ยดูยากด้วยนะครับทำให้พระเนี่ยดูยากด้วยคือ จะพูดยังไงดีอะ คือพวกธรรมชาติความเก่าที่ผมจะบอกแทบทุก อี พี เนี่ยมันจะไม่เห็นเลยนะครับมันจะไม่เห็นเลยนะแต่ว่า อ่ากรรมการไข่เนี่ยเดี๋ยวลองดูตรงช่วงนี้นะเนี่ยช่วงเนี้ยจะมีเส้นคมๆอยู่ จะมีเส้นคมๆอยู่ ดูเดี๋ยวดูช้างดูอะไรพวกนี้นะ ปึ๊บ เห็นไหมครับเห็นไหม นี่เนี่ยระหว่างแขนกับเนี่ยช่วงประคตเนี่ยจะมีเส้นคมๆ สามสี่ เส้นเนี่ยแต่ถ้าพระคมๆเนี่ยจะดูง่ายมากเลยครับพระที่ไม่ผ่านการใช้จะดูง่ายนะฮะ ดูช้างนะครับงวงช้างยังกระดาบเลยนะครับดูครับช่วงงาเนี่ยงาคมฟิตครับงาคมฟิตเลยนะฮะ ดูนะครับ ดูนะดูนะ แล้วก็ตานะครับตาอาจารย์พิมพ์จะใหญ่ข้างเล็กข้างพิมพ์กรรมการเนี่ย เห็นไหม ตาจะใหญ่เม็ดนึงเล็กเม็ดนึงเนี่ย พวกความคมชัดเนี่ยอันนี้พระขนาดผ่านการใช้ผ่านการล้างมา ความคมมันยังคมกว่าพระเก๊เยอะนะครับพระยังคมกว่าพระเก๊เยอะนะ แต่พระพิมพ์เนี้ยเก๊ดีนะครับเป็นอัปปาก้ายาขัดนะครับเป็นอัปปาก้ายาขัด ถ้าสวยๆนี่จะเป็นยาขัดมียาขัดดำๆเดิมๆเลยนะครับ ดูในตานะครับในตา ข้างคงข้างคอตรงหูเนี่ยพวกนี้เอาไว้ดูได้นะครับความคมชัดเนี่ย ก็นี่นะฮะกรรมการไข่ถ้าใครมีก็ส่งมาขายผมได้นะผมยินดีรับเช่านะกรรมการไข่เนี่ยเพราะว่า พระค่อนข้างหายากนะครับพระค่อนข้างหายากนะกรรมการไข่นะครับ อ่าอัปปาก้ายาขัดนะครับอัปปาก้ายาขัด อ่าเท่าที่ผมเห็นนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเหรียญไข่นะครับถ้าเป็นสายวัดช้างเนี่ย จะมีแต่อัปปาก้านะครับจะมีแต่อัปปาก้าเนื้อทองแดงไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเสมาสายวัดช้างให้เนี่ย ก็จะมีทั้งทองแดงทั้งอัปปาก้านะครับจะมีทั้งทองแดงทั้งอัปปาก้านะแต่ว่าพระพิมพ์เนี้ยด้านหน้าน่ะ อ่าจะไปเป็นหลังของหลวงพ่ออื่น จำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับแต่จะมีเนื้อทั้งเนื้อทองแดงเนื้อปากก้านะ อ่าอ่าเป็นอีกหลวงพ่อหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเสมาไข่นะครับเหรียญเสมาไข่ที่เป็นอาจารย์ทิมนะครับเป็นสายวัดช้างให้จะต้องเป็นแต่เนื้ออัปปาก้านะครับก็ ถ้าใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับยินดีรับเช่านะครับนิวคลองเจ็ดนะครับคนเดิมนะครับ <laughs> ข้อมูลติดต่อใต้คอมเมนต์นะครับยินดีรับเช่าครับนิวคลองเจ็ดครับ